สวัสดีครับ ผมเคเบิลตินภพรายงานตัวครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ TIP Society ศูนย์รวมสิทธิพิเศษจากทิพยประกันภัยครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิก TIP Society ครับ จะได้รับส่วนลดและสิทธิพิเศษจากหลากหลายแบรนด์ดังครับ อย่างที่บอกกันไปครับว่า TIP Society มีสิทธิพิเศษรอคุณอยู่มากมายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเลือกอร่อยกับร้านดังช็อปจุใจกับแบรนด์โดนๆ บริการจาก car care ชั้นนำนะครับ และกิจกรรมสุด Exclusive รอคุณอยู่อีกเพียบเลยครับ เพียงแค่คุณสมัครเป็นสมาชิก คุณจะได้เป็น TIP Silver ครับ แม้ไม่มีกรมธรรม์กับทิพยประกันภัยก็ตามนะครับ รวมไปถึงคุณจะได้รับ 300 point กับการสมัครครั้งแรกครับ แต่มันจะปังไปกว่านั้นครับ ถ้าคุณมีกรมธรรม์กับทิพยประกันภัย เพียงคุณสมัคร TIP Society คุณจะได้เป็น TIP Gold พร้อมรับไปเลย 500 point เอาไปแลกรับสิทธิพิเศษกันแบบจุกๆ ได้เลยครับ และในโอกาสครบรอบ 72 ปีทิพยประกันภัยครับ วันนี้ผมมี 6 ร้านดัง ที่จะพาทุกคนไปใช้สิทธิพิเศษกันแบบจุใจสำหรับสมาชิก TIP Society ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ ถ้าพูดถึงความอร่อยต้องนี่เลยครับ S&P ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยนะครับ เป็นร้านดังที่ใส่ใจเรื่องของรสชาติ สดใหม่ทุกวันครับ เมนูมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะทานที่นี่หรือว่าสั่งกลับบ้านก็อร่อยไม่แพ้กันครับ เรียบร้อยครับ เห็นซื้อเยอะแบบนี้ราคาสบายกระเป๋าแน่นอนครับ เพราะสมาชิกทิปโกใช้ point 200 point แลกรับส่วนลด 50 บาทได้เลยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องสายตาต้องที่นี่เลยครับ แว่นท็อปเจริญนะครับ ที่สำคัญครับที่นี่มีกรอบแว่นให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ รับรองได้เลยว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนครับ สำหรับสมาชิก TIP Society ครับ ถ้าคุณมาซื้อกรอบแว่นตาหรือแว่นตากันแดดที่แว่นท็อปเจริญนะครับ รับไปเลยส่วนลด 10%เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังรับฟรีนะครับผมผ้าเช็ดเลนส์แว่นตามูลค่า 120 บาท เอาไปเลยฟรีๆครับ เดินเล่นมาเพลินๆ รู้สึกเหมือนน้ำตาลจะตก เติมความหวานกันหน่อยดีกว่าครับ กับนี่เลย QQ Dessert ครับ ร้านขนมหวานจากไต้หวันนะครับ นอกจากคุณจะได้ความอร่อยแล้ว เรื่องของสุขภาพคุณก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าร้านนี้เขามีคอนเซปต์ครับ หวานไม่มากแต่อร่อยแน่ ๆ กับ 3 เมนูใหม่ของเขานะครับ Thai Milk Tea Series พูดแล้วก็อยากชิม ไปชิมกันเลยดีกว่า เอานี่เลยครับ Thai Milk Tea Series 3 แก้วเลย นี่คือ 3 เมนูจาก Thai Milk Tea Series นะครับ Thai Milk Tea Original นะครับ Thai Milk Tea with Milk Pudding นะครับผม Thai Milk Tea with Tea Topping สำหรับสมาชิก TIP Society คนไหนที่อยากเติมความหวานแบบผมนะครับ เฉพาะ 3 เมนูนี้เท่านั้นจาก Thai Milk Tea Series รับส่วนลดไปเลย 10%อย่าลืมมาลองกันนะครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่รักรถครับ แน่นอนว่าคุณอยากจะให้รถของคุณได้รับการดูแลที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Cockpit ครับ ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร ให้คุณมั่นใจได้เลยว่ามาที่นี่ครบ จบที่เดียวแน่นอนครับ และสิทธิพิเศษสำหรับ TIP Society นะครับ รับไปเลยส่วนลดสูงสุด 1,000 บาท เฉพาะสมาชิก TIP Society เท่านั้นครับ สายเนื้อรู้จักกันดีอยู่แล้วครับ นี่คืออีกหนึ่งร้านโปรดของผมนะครับ Mo-Mo-Paradise นั่นเอง ชาบูชาบูและซุกิยากิจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ คัดสรรด้วยวัตถุดิบเกรดพรีเมียมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ US ครับ เนื้อออสเตรเลียของเรา ชิ้นใหญ่คำโตๆเลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำครับ ไก่ไม้ไผ่นะครับ ขอตัวไปทานก่อนนะฮะไม่ไหวแล้วตอนนี้หอมมากๆ ไม่ต้องอิจฉาผมนะครับ ใครที่เป็นสมาชิก TIP Society ครับ ทาน Momo Paradise ครบ 3,000 บาท รับไปเลยส่วนลด 5%ครับ ไหนมีใครชอบดูหนังเหมือนผมบ้างไหมครับ สิทธิพิเศษนี้เฉพาะสมาชิกทิปโกเท่านั้นครับ ใช้ 500 point นะครับ แลกรับไปเลยฟรี ๆ กับบัตรชมภาพยนตร์จากเครือ Major Cineplex ครับ เอาไว้แลกดูหนังโปรดของคุณได้เลย นี่คือสิทธิพิเศษจาก 6 ร้านดังครับ ลดแลกแจกฟรี คุ้มค่าแบบนี้มีให้เฉพาะสมาชิก TIP Society เท่านั้นครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ เรายังมีสิทธิพิเศษอีกเยอะแยะมากมายครับ ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ TIP Society หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน Tip Insure ก็ได้เหมือนกันครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีกรมธรรม์กับทิพยประกันภัยครับ สมัครครั้งแรกรับไปเลย 500 point ส่วนใครที่ไม่มีกรมธรรม์กับทิพยประกันภัยนะครับ ไม่ต้องน้อยใจไป สมัครครั้งแรกรับไปเลย 300 point ครับ สิทธิพิเศษเยอะแยะแบบนี้ รีบมาสมัครเป็นชาว TIP Society ด้วยกันเยอะๆนะครับ